นี้อย่างละเหรียญอย่างละเหรียญเพิ่ม น้องอยากกินเบาเหรอลูก เบลล่ากินได้ทั้งอันเลยนะชีส
ไอ้น้องจะเล่นอ่ะ
ดูต้นไม้หน้าบ้านสวยๆนะคะ สวยมากเลยดู Hi เซล่าเซล่าเห็นไหม เห็นไหม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของกันค่ะ summer ไม่มีอะไรค่ะ โรงเรียนปิดปิดเทอมยาว ไปซื้อของเข้าบ้านกันที่แล้วก็ตอนแรกไป Ranch เก้าสิบเก้า ก่อนเหมือนเดิมไม่มีอะไร ทุก week ทำเหมือนกันทุก week พาเด็กๆไปกินโจ๊กกับปาท่องโก๋นะคะ วันนี้ Princess ฮะ เบลล่าว่าอะไรนะ โอ้ลาพันโซ โอ้โหลาพันโซสวยจังเลย อยากเป็นลาพันโซด้วยไหมคะ No. <laughs> โตแล้ว เป็นไรคะวันนี้ ไปต่อยมวยมาแล้วเจ็บเหรอคะ มีเป็ดนะคะ เป็ดกับหมูแดง มีหมูกรอบไหม น้องอยากกินเบาเหรอลูก
น้องหิว
And then อันนี้สิบเหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างละเหรียญอย่างละเหรียญเพิ่ม พูดถึงพูดถึงสามอันนี้นะ เหรียญ อือฮะส่วนอันเนี้ยสี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้าแต่อันเนี้ยเขาลดราคาเหลือสองเก้าเก้าวันนี้ไม่รู้ทำไม แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ น้ำเต้าหู้ อ่า แล้วอันนี้ก็คือโจ๊กปาท่องโก๋ใหญ่ไหม ใหญ่มากปาท่องโก๋ ดูหมูกรอบนี่นะคะ ผัดหมูกรอบ โอ้ อันเบ้อเร่อเลย อันใหญ่มาก ใช้ตะเกียบไม่เป็นเออวันนี้ไม่ได้สั่งตีนไก่นะ dumpling ไส้กุ้งนะคะ โจ๊ก ชอบโจ๊กด้วยชอบเอ่อน้ำเต้าหู้ด้วยเหรอลูก ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อที่ไหนคะเบลล่า
Stranger danger!
ตอนนี้เรา กำลังจะไป
Get back on nine one one! You're not my dad! Fire, fire!
ไปต่อยมวยไหมคะวันนี้
No.
ทำไมคะ
Jeb. Jeb, right here, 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 right here.
อ๋อ โดน อ๋อเจ็บทั้งตัวเลย
Yeah.
เพราะว่าเมื่อวานนี้เบลล่าบอกว่าเขาให้ ต่อย pad work
Pad work, literally the whole class.
สองชั่วโมงครึ่ง อ่ะ
Oh my god.
สามสามชั่วโมงนะเลิกคลาสกี่โมง nine o'clock ปะ ทุ่มหนึ่งถึงบางทีสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่แซมต้องไปซื้อไก่ค่ะ
Get back, call nine one one. You're not my dad.
อันนี้สวยอะเบลล่า
So organized.
มีแค่สองอันนึง organize ยังไงวะ เจ็บมือเหรอ เบลล่าต้องพันมือแล้วเวลาเรียนมวยอะลูก เบลล่ากินได้ทั้งอันเลยนะชีส
I'm drunk.
ไอ้น้องจะเล่นเหรอเอาไว้
นั่งลงลูก
Mango.
เบลล่า
She didn't.
Watch out, watch out.
Thank you. Thank you, Bella.
ราคาแซลมอนนะคะ ยี่สิบห้าเหรียญ ยี่สิบแปดเหรียญ สามสิบหกเหรียญ นี่มีปูสามสิบกว่าเหรียญ กุ้งตัวใหญ่อะเนี่ย หา โปรตีนบาร์นะคะ ยี่ห้อนี้เพราะว่าน้องกินได้ด้วย Enjoy your sample. Buy some today. บ้านนะคะ กินนม week ละแกลลอนหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งแกลลอนนะที่บ้านเด็กๆอ่ะ กินนมเยอะมาก
ปัง
หืม
อร่อย
เอาไหม
ใส่น้ำตาล
คอลลาเจนมี niacinamide แล้วก็ไอตัวอ่ะถือ ตัวเนี้ยมี retinol แนนใช้ตัวนี้อยู่ ไอตัวแดงนี่ทำให้หน้า firm ฮะใช่ Dallas Cowboy เขาจะแข่งอีกแล้วใช่ไหมคุณยายเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งที่ข้างใน Sam's Club นะคะทาดา <laughs> ซื้อของเต็มเลยอะแล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรอะเขาบอกว่าจะไม่มีอะไรนะ ให้ดาวน์โหลดแอปในโทรศัพท์จ่ายเงิน เวลาเดินหยิบของขึ้นมาก็สแกนเลย แล้วมันก็จะไปอยู่ใน phone อยู่เลย แล้วก็จะได้ง่ายๆ ไม่ต้องเข้าแถวนั้นถามอ้าวแล้วจะจ่ายเงินสดทำไงอะพนักงานอีกคนนึงบอก ไม่มีแล้วเงินสดเราจะไม่มี แต่ถามพนักงานอีกคนนึงก็บอกอ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ ถ้าคนที่เขาใช้เงินสดอะเนาะเขาไม่ใช้แบบ
ใช่
เขาไม่ใช้
พวกเม็กซิกันเหมือน
ใช่ พวกแบบว่าบางคนเขาไม่ใช้ card เลยอย่างเงี้ย บางคนไม่อยากใช้ credit card เลย บางเขาจะทำยังไงเนาะแต่ credit card มันก็มีส่วนดีนะแม่ สะสมแต้มไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ โอเค เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปละ